วิชาภาษาไทย ป. 6 เขียนเรื่องตามจินตนาการ แต่งประโยค เขียนความหมายของดอกไม้ไหว้ครู เขียนความหมายของดอกไม้ไหว้ครู 1 ดอกมะเขือ เป็นดอกที่โน้มต่ำลงมาเสมอ ไม่ได้เป็นดอกที่ชูขึ้น คนโบราณจึงกำหนดให้เป็นดอกไม้สำหรับไหว้ครู เพื่อศิษย์จะได้อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนวิชาความรู้ต่างๆ 2 หญ้าแพรก เป็นหญ้าที่เติบโตเร็ว ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่อการเหยียบย่ำ ซึ่งเปรียบเสมือนคำดุด่าของครูบาอาจารย์ เมื่อได้รับการสั่งสอนก็พร้อมจะเรียนรู้เหมือนหญ้าแพรก 3 ดอกเข็ม มีปลายแหลมสติปัญญาจะได้แหลมคมเหมือนดอกเข็ม เกสรดอกเข็มมีรสหวาน การใช้ดอกเข็มไหว้ครู วิชาความรู้จะให้ประโยชน์ ทำให้มีความสดชื่นเหมือนรสหวานของดอกเข็ม 4 ข้าวตอก เป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย หากใครสามารถทำตามกฎระเบียบ เอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของตัวเองได้ บุคคลนั้นก็จะเป็นเหมือนข้าวตอกสีขาวที่ถูกคั่วออกจากข้าวเปลือก การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพ ให้เขียนเรื่องตามจินตนาการพร้อมตั้งชื่อเรื่อง เรื่องวันนี้เป็นวันไหว้ครู วันนี้เป็นวันไหว้ครูฉันตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวเร็วกว่าทุกวัน เพื่อจะได้ทำกรวยดอกไม้ไปไหว้คุณครูที่โรงเรียน ซึ่งในกรวยไหว้ครูจะต้องประกอบไปด้วยหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม และข้าวตอก พอฉันเตรียมกรวยดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ได้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พร้อมเตรียมตัวขึ้นรถประจำทาง เพื่อไปโรงเรียนทำกิจกรรมในวันไหว้ครูกับเพื่อนๆ แต่งประโยคจากคำที่กำหนด 1 หญ้าแพรก หลังเลิกเรียน ฉันไปเก็บหญ้าแพรกในสวนของคุณยาย 2 ดอกมะเขือ วันนี้ในสวนของคุณย่ามีดอกมะเขือเต็มต้นเลย 3 ดอกเข็ม ฉันตัดดอกเข็มหน้าบ้านไปทำกรวยดอกไม้ไหว้ครู 4 ข้าวตอก คุณครูให้นักเรียนนำข้าวตอกมาช่วยกันทำพานไหว้ครู บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย